Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็ยังอยู่ในเกม Dino Bash นะ <laughs> ก็จะมาทำสงครามอีกแล้วนะครับ มาดูซิว่าวันนี้ไดโนเสาร์ของเราจะเอาชนะได้หรือไม่นะครับ <laughs> เอาแล้วครับผมก็ได้อะไรวะเนี่ย <laughs> ได้นกมาตัวหนึ่งครับ นี่มันน่าจะเป็นนกใหม่นะ ในการที่เราทิ้งระเบิดนะ ผมก็เล่นถึงด่านที่ 24 แล้วนะ ผมคาดว่าถ้าผมชนะด่านนี้ผมก็จะได้ไดโนเสาร์ใหม่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ เห็นแต่หัวอย่างเดียว <laughs> ไปเข้าไปเลยดีกว่านะครับ จากทีมผมก็เอาทีมเป็นรูปแบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็เอาระเบิดอย่างนี้นะ โอเค มาเรามาเจอกันเลยวันนี้ <laughs> มา เจ้าพวกคนป่าทั้งหลาย ร้องฮู้มาเลยนะครับ ขอผมเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ โอ้โห มาถึงมีเกาะมีโล่มีไฟมีอะไร รู้แล้วแหละ มันต้องกดอันเนี้ย <laughs> มา ไม่ต้องเตือน โอ้โห ชอบอันนี้มากๆเลยนะครับ มัน ทิ้งรัวๆ นี่ ตายไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังวะ จะเอาทีเล็กออกมาก่อน <laughs> ต้องเอาทีเล็กออกมาก่อนนะครับ นี่ เพื่อมาหยุดไอ้พวกบ้านี่ไง มันเป็นแท้งของเรานะครับ มาแล้ว ทีเล็กกูมาแล้ว โอ้โห พื้นสะเทือนมาเลยทีเดียว <laughs> เรียบร้อย โอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างงี้ ไอ้พวกนี้มันเยอะอย่างงี้นะครับ มา ออกมา ช่วยทีเล็กเราหน่อย ผมได้เอาพ่นพิษออกมาแล้วนะครับ มาช่วยทีเล็กเราหน่อยนะ ระเบิดตรงนี้อย่าให้เหลือ ตูม สังเกตนกข้างบนนะ มันเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ นี่ เป็นนกโดโด้ปะ <laughs> ไอ้อย่า ตี อย่าตีทีเล็กค่ะเอ้ย มีตัวฮิวออกมาแล้วอะ ชิบหายแล้ว โอ้ย เกอะไรก็ยังไม่ตี เอาทีเล็กโดน2ที บ้าไปแล้ว โอ้ย มีตัวฮิวหลายตัวเลยอะ ชิบหายแล้ว ทิ้งระเบิดหน้ากระดาน ตายไหม ตาย โอเค เฮ้ย ทีเล็กออกมา ลืมไปเลย โอ้โห ตายแล้ว ลืมมาไดโนเสาร์ออกมานะครับ ตูมเข้าไป มา ดูซิผมจะสู้ได้ไหม <laughs> เอาเข้าไป เราไม่กลัวครับ เรามีหัวมงอยู่นะ เฮ้ย ตายเลย ทำไมเป็นคนอย่างงี้ ทำไมพวกนายเล่นงานเราเงี้ย ออกมา ช่วยกันกัดหน่อย โอ้โห มันเยอะจริงๆเลยอะ <laughs> เว็บนี้มันเยอะจริงๆเลยนะครับ เอา แช่แข็งมัน ช่วยทีเล็กเราหน่อย ออกมา ช่วยกันกัดหน่อย ออกมาช่วยกันกัดหน่อย เฮ้ย ลืมไปเลย มีตัวฮิวด้วยนะครับ นี่ โดนระเบิดเข้าไป โดนตัวฮิวไปแล้ว โอเค โอ้ย พอไหวแล้วอย่างงี้ พอสู้ได้นะครับ มา เฮ้ย ทิ้งตัวฮิวก่อน ลืมไปเลย ไม่ได้เลย ไอ้พ่อมดนี่ต้องจัดการพ่อมดก่อนนะครับ <laughs> ไอ้ตัวมีไฟนี่ damage ก็แรงมากเลยนะครับ ทีเล็กผมไปซะแล้ว เราเตรียมการไว้แล้ว <laughs> ให้ทีเล็กเราออกมาใหม่นะครับ มันซื้อได้ทีละตัวเองอ่ะ เนี่ยมันตรงนี้นะครับ เอาแล้ว มา ทีเล็กออกมาเร็ว เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเพื่อนจะตายซะก่อน ทิ้งระเบิดหน้ากระดานเข้าไป นี่ ยังไม่ตายอีกเหรอ แช่แข็ง รอทีเล็กจนกว่าจะมานะครับ เอื้อ โอเค โอ้โหกว่าจะมาได้ ตายแล้วว่าเราทุบตายหมดแน่ เฮ้ย มีตัวหอกด้วยอ่ะยังไม่หมดง่ายๆนะเนี่ย เยอะไปไหมเนี่ย ทิ้งระเบิดหน้ากระดาน เอาเข้าไป ชนะไหม เอาได้นิวไดโนเสาร์อะแจ๋ว ออกมาสิ ตัวอะไรเอ่ย อ้าว เซราท็อปอะ <laughs> เอานี่ไงครับ โอ้ย มีแผงหนามข้างบนด้วย สเตโกป่ะ สเตโกซอรัสป่ะ นี่ ทิ้งระเบิดเข้าไป หมดแล้วนะครับ โอเค โอ้ยยังเนี่ยโถ่เอ้ยมันก็หมดแล้ว เฮ้ย เฟี้ยงอะไรเขียวๆอะ งงเลยนะครับ เฟี้ยงลูกอะไรเขียวๆอ่ะ ผมขอ double คอนหน่อยแล้วกันนะ โอเค โอ้โห โอ้โห ได้ตังค์เยอะสุดๆ 3,900 <laughs> นี่ไง สเตโกจริงๆด้วยนะครับ ขอไปที่ร้านค้าหน่อยนะครับ เฮ้ย อะไรอะลด 10% ไม่เอาอะ เพราะว่ามีเพชรเดียว <laughs> เรามี gem เดียวนะครับ ไม่พอนะครับ เอาแล้วครับ ผมก็มาแล้วนะ ฟึบ ไหนสเตโกอยู่ไหน อัปเกรด 4,000 เฮ้ย พลังโจมตีน้อยจริงๆเลย <laughs> พลังโจมตีน้อยจริงๆนะครับ 24 28 เฮ้ย ก็ยังแรงฝ่า ไอ้เนี่ยครับ พ่นพิษเนี่ย พ่นพิษเนี่ย ยังถูกฝ่านะครับ 4,000 นะ เดี๋ยว ผมจะทำการอัปเกรด เฮ้ย วันนี้ผมตั้งใจจะมาอัปเกรดอันนี้นะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ special อันนี้นะครับ ตั้งใจจะซื้ออันนี้นะครับ buy ซื้อ โอเค ทีนี้ไข่เราก็จะมีหนามแล้วนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเวลามันเข้าใกล้หนามของเราแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะครับ แล้วผมจะอัปเกรดตัวไหนดีวะ เดี๋ยวก่อน raptor T-Rex T-Rex ต้องใช้เพชรนะครับ เอาเป็นสเตโกยังไม่ใช้นะ แล้วก็ไป เอ้ย นี่ไง เอ้ย เอาสเตโกดีกว่า อัปเกรดสเตโกกันครับ โอเค skip ไปเลย ฮ่าฮ่า เหลือ 2,000 <laughs> ไม่พออัพแล้วนะ ออกก่อนนะครับ ไปด่านต่อไปเลยนะครับ 25 นะครับ เฮ้ย ได้เพชรด้วยอ่ะ ได้ไหม เฮ้ย ทีมนี้ เอาไอ้นี่ออกนะครับ <laughs> แล้วอันนี้ไก่ใส่เข้าไปนะครับ เฮ้ย 10 เนี่ย จะไหวไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเคไหม เอาเท่าเดิมนะ ไป ลุย อ่ะ สอนอะไรอีกอ่ะ ให้เขาสอนหน่อยนะครับ ชึบ มาดวลกันเลยนะครับ <laughs> ร้องฮูเลยละ เอานี่ไปดัก นี่โห <laughs> เอาระเบิดไปกินก่อนนะครับ แล้วก็หน้ากระดานโถแช่แข็งไปครับ ดูซิจะทำยังไงได้ แช่โดนแช่แข็งไปแล้วโถเอ้ยเฮ้ยมันก็ยังวิ่งมาได้วะมันไม่ตายด้วยนะครับอ่ะมาทีเล็กออกมา ตัวใหญ่มันจะเดินช้านะครับไดโนเสาร์ผมสังเกตแล้วนะมันจะเดินช้านะครับ เสร็จแล้ว <laughs> หมดไหมยัง รอให้ได้10ก่อนเดี๋ยวจะเอาสเตโกออกมาจัดการพวกมึงให้หมดเลย <laughs> อ่ะมาแล้วสเตโกออกมา ตูมเสร็จโจ <laughs> เฮ้ยเราไม่น่าเอา raptor ออกมาเลยโหเอ้ยลืมไปเลยนะนี่เอาตัวยิงออกมาดีฝ่านะครับมาช่วยกันยิงดีกว่าโอเคเรียบร้อย อ่ะเฮ้ยมันได้ตัวเดียวเองอ่ะโถเอ้ยผมก็นึกว่ามันจะได้หลายตัวนะครับสเตโกมได้ตัวเดียวเองอ่ะ งั้นซื้อไอ้นี่ออกมาเยอะๆนะครับ เฮ้ยทีเล็กจะตายแล้วอ้าว ชนะไปก่อน <laughs> มาออกมาโอ้มันเดินช้าเห็นไหม raptor เดินเร็วฝ่านะครับออกมาเรื่อยๆ raptor ของเรา ออกมาให้เยอะนะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมมันเงียบไปเลยอ่ะ ออกมาสิเฮ้ยมีพุ่มไม้ด้วยไม่ต้องกลัวนะครับ นี่พุ่มไม้มันต้องเจออย่างนี้นะครับเจอระเบิดเข้าไป แล้วก็ทิ้งหน้ากระดาน ฮ่าฮ่านี่โดน <laughs> นึกว่าจะไม่โดนนะครับโดนนะออกมาเยอะๆนี่เป็นไง กองกำลัง raptor ของเรานะครับ <laughs> เพียบเพียบ แกจะมาสู้เขาได้ยังไงกองกำลัง raptor ของเรา โอ้นี่ไงมันเอาห่างเวียงลูกบอลน่ะเหมือนลูกบอลนะครับลูกบอลเขียวๆ เป็นแลพืชผักการเกษตร <laughs> ดูดิคนไม่ทันได้ออกมาเลยนะครับ นี่ raptor เราก็วิ่งมาเรื่อยๆฮักแทงเฮ้ยมันมีอะไรรถด้วยเหรอเฮ้ยเยป้า เฮ้ยเยป้าดีโดนดีนะครับแช่แข็งมันไปก่อนนะ โอ้ยมันเป็นโคตรแทงอ่ะโอ้ยดูมันตีโอ้ย raptor ผมกระเด็นกระดอนหมดเลยชิบหายแล้ว <laughs> เยป้านี่เอ้ยแช่แข็งมันไว้เอาระเบิดไปกิน raptor มาอีก ไหวไหม ทีเล็กผมไปแล้วโอ้ยทีเล็กตายไปแล้วไม่ได้แล้วแช่แข็งมันแช่แข็งมันอยู่นี่ ทีเล็กออกมาเร็ว แช่แข็งไว้ก่อน ตายแล้วว่าตายแล้วว่ามันมาใกล้แล้ว <laughs> โอ้ยมันอึดจริงๆนี่อะไร คนไอ้นี่อะไรนะคนป่าผู้หญิง <laughs> โอ้โหได้2,200แน่ผมขอดูเป็น2เท่าหน่อยนะครับ โอเค เอาแล้วครับ ก็ได้เมกาบอลมา1ลูกนะครับ โอ้โห คนป่าผู้หญิงโคตรน่ากลัวเลยนะครับตะกี้ <laughs> ป้าผมไปที่ shop หน่อยนะครับ อัปเกรดหน่อย เอาเป็นอัพใครดีวะ เดี๋ยวเอาอัพตัวนี้ดีฝ่านะ ชึบ อัปเกรดเข้าไป แล้วก็ skip เลย <laughs> นี่จะได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ เวลอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูเวล4กับเวล4นะครับ เดี๋ยวผมต้องจัดรูปขบวนใหม่นะครับ ดูท่าแล้วไม่ได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย เหลือตังค์อีก 4,000 แน่ เดี๋ยวหาอัพอย่างอื่นอีกนะครับ อัพใครดีวะที่มันจะเก่งขึ้น อัพแลมโบ้ดีกว่า พยายามฉุกเฉินนะครับ โอเค แลมโบ้จะได้เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ต้อง skip ด้วยสิ จะได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ อัพใครอีกดี เฮ้ย มีแมงมอสด้วยอ่ะ แต่ว่าแมงมอสเรายังใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องใช้เพชรซื้อออกมานะครับ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องอัพไข่ดีกว่ามั้ง ไข่ 3,500 นะครับ ดูที่ช็อตดิ ช็อตก็ยังพอไหวนะ ชึบชึบชึบ อ๋อ มีติดตั้งกับไม่ติดตั้งนะครับ อันนี้ก็อัพได้นะ 5,000 ฝ่านะครับ special คงยังไม่มีอะไรนะ โอเค ไปสู้กันต่อนะครับ เฮ้ย ด่านนี้ยังไม่เปิดอ่ะ ปะโถเอ้ย งั้นเราข้ามด่านได้ไหม ไม่ได้วะ มันยังไม่เปิดนะครับ ทำไงดีอ่ะ ต้องใช้7เพชรนะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับ ตะกี้เราเล่นถึงด่านไหนวะ ยังเข้าไม่ได้อ่ะอันเนี้ย โอ้โห ตายเลย งั้นเข้าอันนี้ไปก่อนนะครับ ไปลองตัวหน่อยนะครับ เอา พ่นพิษใส่เข้าไปแทน <laughs> มาแล้วก็กลับมันมาอีกครั้งนึงนะครับ ฮู้ร้องฮู้เลยนะครับ มาแช่แข็งไปก่อน <laughs> ให้มันรู้ซะมั่งใครเป็นใครตูมแล้วก็หน้ากระดานไปเลยครับ นี่มีหลายตัวนักใช่ไหมตายซะเหอะ แล้วก็บิ๊กบึ้ม บึ้มเข้าไปไม่ตายไอ้คนนี้มันอึดสุดๆเลยนะครับ แช่แข็งไปก่อน เดี๋ยวรอทีเล็กกูออกมาก่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยว นี่รอหน้ากระดานก่อนหน้ากระดาน ระเบิดตรงนี้ไปเลยตูมเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายอีกอ่ะอึดทีเล็กออกมา นี่ทิ้งตรงนี้ นี่ตายเรียบร้อย <laughs> มา จะบวกกันก็ได้นี่เข้ามาเลยโอ้โหทีเล็กเขาจะมาถึงช้าจริงๆเลยนะครับ ระเบิดไปก่อนแล้วก็ตามด้วยนะกระดาน นี่อะไรจะรอดไม่มีอ่ะ <laughs> ไปพ่นพิษออกไปนะครับ มาผมก็ลืมปล่อยพ่นพิษออกไปเลยนะ มาเอาอีกตัว สร้างได้บ่อยครับพ่นพิษ นี่ตัวนี้ damage แรงมากเลยครับไอตัวที่เฟี้ยงกิ่งไม้เนี่ยนะ พ่นพิษเอาไปอีก นี่ฮิวเฮลอะไรไม่ต้องฮิวแล้ว ตายซะเถอะนี่ ทีเล็กเราลุยเข้าไป ลุยกัดให้กระจาย <laughs> อย่าให้เหลือนะครับ อะไรมีการเถาวงเถาวัน พุ่มไม้แอบซุ่มเหรอนี่ เล่นเข้าไป อย่าให้เหลือรอดนะครับ อ้าว ไม่โดน <laughs> มันตายไปก่อนนะครับ ก็เลยไม่โดนนะครับ นี่ทิ้งหน้ากระดานเข้าไป เก็บไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเอาลัมเบอร์ออกมานะครับ ลัมเบอร์ป่ะ แลมโบ้ดินะ โอเค <laughs> หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ มา ลุยเข้าไป ลุยเข้าไป ทิ้งเข้าไปครับ ทิ้งระเบิดเข้าไปให้เยอะ โอเค หมดหรือยัง ยังอีกอ่ะ ไม่มีเยอะจริง มาพ่นพิษเข้าไปครับ พ่นพิษเราแรงครับตอนนี้ <laughs> ดีฟแรปเตอร์หน่อยครับพ่นพิษเราแรงจัดๆเลยนะครับ มาฮิวเหรอ นี่ฮิวเฮลอะไรก็ตามอีกอะตัวนี้อีกแล้วครับ <laughs> คนป่าผู้หญิงอีกแล้วนะครับแต่ทีนี้ไม่รอดแน่นะครับ เราหรือมันก็ไม่รู้ อ้าว มาแลมโบ้มา แลมโบ้วิ่งไปแล้วนะครับ ทีเล็กออกมาด้วย ทีเล็กเร็ว มันมาใกล้แล้ว มันจะระเบิดเราแล้ว <laughs> เอ้ย มันจะฆ่าพวกเราแล้ว เร็วๆเข้า โอ้แช่แข็งไปก่อน ถือว่าแจ๋วสุดๆเลยนะครับ แช่แข็งไปก่อน เอ้ย เร็ว ไม่ทันแล้ว โห โดนตีทีเดียวตาย <laughs> อ่ะ เหลือมึงคนสุดท้ายแล้วสินะ คงเป็นอย่างนั้นนะครับ ฝ่าทีเล็กผมจะมา เรียบร้อย โอ้โห ได้500เอง <laughs> ดู2เท่าหน่อยครับ เอาละครับ ผมก็ได้ตังค์มา โอ้โห 1,000 ฟ้าเลย แจ๋วแจ่ม <laughs> ฟึบ ไอ้นี่ก็เพิ่มอีกนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะ ฟึบ ตรงนี้ผมก็ยังมาเล่นตรงนี้ไม่ได้อะ ทำไงดีวะ โถ่เอ้ย คงต้องรอเวลาแล้วมั้งครับ เข้าไม่ได้อะ ต้องเสีย7เพชรนะครับ ถึงจะเข้าได้ บัตโธเอ้ย ตายแล้วว่ะ <laughs> แย่จริงๆนะครับ โอ้โห ต้อง20กว่าชั่วโมงแน่ โอ้โห ตาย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  เอาเป็นว่าผมก็ยังเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าก็ต้องรอเวลาอยู่ดีนะครับ นี่ไง 23 ชั่วโมงนะครับ ก็ 48 นาที แล้วก็ถ้าจะเปิดได้ก็ต้องใช้เพชรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่1เพชรนะครับ แล้วก็มันต้องใช้7เพชรนะครับ ถ้ายังไงก็คงต้องขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าก็ผมไม่มีเพชรไง <laughs> นะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่เข้าไปดูวิดีโอของผมนะ ผมได้ทำเป็น playlist ไว้แล้วนะ มันจะได้ดูง่ายนะ ดูเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นอะไรนะ ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอ้ย อย่าลืมเลยนะ อย่าพลาดเลยนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กด sub แล้วกดกระดิ่งด้วย <laughs> เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ ดีนี้ลาไปจริงๆแล้วนะครับ ก็ see you again ทุกคนนะครับ แฟนด่ายังเล่นอยู่นะ <laughs>